ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะวิว สวยงามมากเลย เดินกลับไปหาเจ้าแสบกันนะคะ ข้างล่าง นี่จุดชมวิวหรือเปล่าเนาะอ๋อ จุดเปิดน้ำประปา สวยงาม แต่ซากุระเริ่มตูมนะคะ เริ่มตูมเริ่มบานประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ สิ้นเดือนมีนาแล้วก็ต้นเดือนเมษานี่ก็จะ เดือนเมษาประมาณวันที่10มันก็จะร่วงแล้วจะผลิใบหมดแล้วนะคะ เพราะอากาศแถวนี้มันเป็นอากาศเขตอบอุ่น ถ้าอากาศที่เมืองหนาวหิมะยังไม่หมดซากุระยังไม่บาน ก็จะตูมๆพอเราอากาศ อบอุ่นขึ้นหน่อยนึง ซากุระก็จะเริ่มบานแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีหิมะมันก็บานไวหน่อย ก็จะว่าไวก็ไม่ใช่เป็นปกติของธรรมชาติประมาณ ปลายมีนา ต้นเมษา ซากุระก็จะบานพร้อมกันหมดอย่างนี้เลยค่ะ แต่เขตที่ แถวนิกาตะ นากาโนะ แถวที่หิมะตกเยอะๆนี่ไม่รู้ค่ะบานตอนไหน ถ้าช่วงหิมะยังอยู่นี่คงไม่บานแน่ ตรงนี้คุณยายเคย พาเจ้าแสบ ลงไปชม ตอนนั้นลงไปชมเป็ดนะ มีคนอยู่ข้างล่างนั่น เดี๋ยวเชิญเจ้าแสบ ไปอีกทางนะคะ คุณตาบอกว่าอีกฝั่งจะมีดอกไม้เยอะ ไม่รู้ว่าจะบานหรือยัง นี่ซากุระหมดเลยนะคะ เขากำลังตุมๆเห็นไหม ยังไม่พร้อมบานยังไม่เต็มที่ นี่ซากุระหมดเลยถ้าบานเต็มที่นี่จะสวยหมดเลย สวยสะพรั่งงามมากงดงามมาก แต่เนี่ย เริ่มตูมเริ่มจะบานนิดๆนะคะ ป๊าป๊า ค่ะ ทะเลาะกันแล้วค่ะสองคนนะทะเลาะกันแล้วเอา ดู ใครจะชนะนะคะ ดูสิ แสบเล็กกับแสบใหญ่ทะเลาะกันแล้วดูใครจะชนะ เห็นคุณตาละเดี๋ยวก็ลงอ่ะじゃあ、マミ、ここ一緒ばいる。オッケー。はい、マミ。あ、大丈夫。オッケー。 One, two, three. オッケー、大丈夫。マミいるから安心。
安心、安心、ปล่อยเลยปล่อยมือกี่
ขาเราจะหักลูกเออ
ไป行く。ニュー公園行く。ニュー公園行く。ニュー公園行く。大きい公園行く。ニュー公園行けない？ニュー公園のスライド大きいいっぱいあるじゃん。マミ行くよ。
新しい公園。
うん。
大きい新しい公園よ。
ゆうたのうちいるの？
ゆうたうちは後で。いいよ、ここ。あ、見て。ほら。เสียงอะกี้ One だい、なんかもしあるな。あ、これ。オッケー、飛んだ、飛んだ。
เป็นเกียร์
One.
รองเท้าติด
はい、オッケー。 One, two, three。縛らないで。つまらないなっちゃうよ。
足ませんやって。そうそうそう。เมื่อกี้ก็เล่นสไลเดอร์
どうする？もういいの？
เมื่อกี้เล่นก็เล่นสองสามรอบ
オッケー。パパ言って、待ってよって行きましょう言って。ニュー公園。
どうしても。
ニュー公園、大きい公園行くでしょ。あら、うわー、何これ、かわいい。
このまま行かないの？
あ、このまま行くよ。
そう。
はい、このまま行くよ。うん。
悪い。
うん。กี้มาพอแล้วกล้องมันมืดเรียกกันลูก ใจกี้พอแล้วกล้องมันมืดเรียกกัน กล้องมันมืดเรียกกันเลยได้ มืดแล้วไปอ่ะ。